เขาร้องไม่พอเขาต้องขอเสียงร้องด้วยนะคะ แรดค่ะ <laughs> มีคนบอกว่ากูแรด ก็แรดจริงๆอ่ะ
โคตรแรดเลย
หลายครั้งที่มองหน้าเธอ มันทำให้ฉันรู้เสมอว่าเธอเปลี่ยนไป รักเราดูห่างไกล และไม่รู้จะทำอย่างไรให้มันเหมือนเดิม เพราะฉันคง เบื่อฉัน แม้ทำทุกอย่าง แต่ที่เธอต้องการมันมากกว่านั้น การกระทำของเธอบอกว่าเธอนั้นหมดใจ จากกันไปเพราะเธอเห็นใจ คนอื่น ฉันรู้และพอเข้าใจ คืนวันผ่านไป รักก็คล้ายจะดูจืดจาง รักเราคงจบ หมดทาง ที่จะรั้งดึงเธออีกครั้งให้มาเหมือนเดิม เพราะเธอใจอ่อน อ่อนไหว พบใครคนใหม่ ก็จะปันหัวใจให้ใครคนนั้น การกระทำของเธอบอกว่าเธอนั้นหมดใจ จากกันไปเพราะเธอเห็นใจ คนอื่น